SIAM ดีนเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ พวกเรา SIAM ดีนเซ็นเตอร์ออกประกาศเรื่องราวความรักของพระเจ้า ในโรงเรียนต่างๆ ผ่านทางการสร้างความสัมพันธ์ โดยทำกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมของไทยและวัยรุ่นไทย โดยใช้หลักคำสอนของพระเจ้าของประทานด้านดนตรี โดยการแสดงคอนเสิร์ตเพื่อเตรียมใจน้องๆ ให้พร้อมที่จะรับฟังพระคำของพระเจ้า นอกจากนี้เรายังมีการจัดค่ายวัยรุ่นในทุกๆปี เพื่อเป็นการติดตามผล และช่วยให้น้องๆได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น เรายังได้ออกไปประกาศ ผ่านการเล่นละคร และแสดงคอนเสิร์ต ในค่ายทหาร ตามชุมชนต่างๆ และเรือนจำ เพื่อดึงทุกคนให้พร้อมที่จะรับฟังพระคำของพระเจ้า
พระเยซูเราขอสักอำนาจของมารซาตานทุกตัวทุกตนที่เคยจะทำร้ายชีวิตของเขาหลุดออกจากชีวิตของเขาเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูประทานชีวิตใหม่ให้แก่เขาขอพระองค์เทพรของพระองค์อย่างมากมายพระองค์เจ้าข้าความฝันความตั้งใจอยากจะเป็นคนดีอยากจะเป็นเด็กดีพระองค์เจ้าข้าอำนาจของสิ่งเสพติดยาเสพติดเซ็กส์และสิ่งเลวร้ายอบายมุขทั้งสิ้นในนามพระเยซูหลุดออกจากชีวิตของเขาเดี๋ยวนี้ขอพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาขอพระองค์อวยพรน้องๆเหล่านี้จะมีชีวิตจะมีอนาคตที่สดใสถ้าพระองค์ช่วยพวกเราให้หลุดพ้นจากสิ่งเลวร้ายและยาเสพติดทั้งสิ้นเดี๋ยวนี้ณบัดนี้ขอพระองค์ทรงทำการอิทธิฤทธิ์อัศจรรย์ในชีวิตของทุกคนในพระนามพระเยซูให้เขาหลุดพ้น พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ประทานสันติสุขน้องๆครับเอามือวางไว้นะครับพระเจ้าจะให้สันติสุขนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าขอประทานสันติสุข ขอประทานกำลังสติปัญญา ให้เขาเป็นเด็กดี ให้เขาประสบความสำเร็จ ทุกการเรียนทุกอย่างที่เขาตั้งใจ ขอพระองค์ช่วยเขาแล้วบัดนี้เขาเป็นลูกของพระองค์ ลูกอธิษฐานขอพรอันยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์การปกปักคุ้มครองพิทักษ์รักษาดูแล อธิษฐาน ในนามขององค์พระเยซู อา
Siam ดรีมเซ็นเตอร์ หรือ Dream Team คือกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า ได้ถวายตัวรับใช้พระเจ้าด้วยใจจริง และรักการนมัสการ โดยการท้าทายจากศาสนาจารย์สังเวียนดวงคำให้ถวายตัวรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาโดยความเชื่อและพึ่งพาในพระเจ้า และเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงรองรับและดูแลเรา โดยมีเป้าหมายที่จะให้ข่าวประเสริฐ ได้ถูกประกาศออกไปทั่วผืนแผ่นดินไทยและแผ่นดินโลก ตามการทรงเรียกและพระมหาบัญชา โดยการประกาศข่าวประเสริฐอย่างไม่อาย และเชื่อในฤทธิเดชอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีคนเชื่ออยู่ที่ไหน หมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น เป็นเวลามากกว่า 5 ปีที่เรายังสัตย์ซื่อและยังทำงานต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอย่างหนัก ทั้งข้างบนเวที ข้างล่างเวที ตั้งแต่การเตรียมงานก่อนจะเริ่มงาน และระหว่างการดำเนินงาน พวกเราทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการยกของ จัดของ จัดเวที จนถึงการเก็บอุปกรณ์ต่างๆ หลังจากจบงาน ถึงแม้บางทีเราอาจจะรู้สึกเหนื่อย เมื่อยล้า แต่เราก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะประกาศความรักของพระเจ้า ให้ไปทั่วผืนแผ่นดินไทย